จากเบาะแสที่จัดเรียงโดย เอ ไอ โดยพื้นฐานแล้วสามารถสรุปได้ว่าบริษัทน้ำมันชื่อแคนเซลแห่งนี้ถูกลงโทษโดย Nigerian Power Holding Limited สำหรับการใช้พลังงานที่มากเกินไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเมื่อคิดดูแล้วควรเป็นว่าในการขาดแคลนไฟฟ้าโดยรวมในเวลานั้นการใช้ไฟฟ้าส่วนเกินของแคนเซลทำให้เกิดปัญหาให้กับ Nigerian Power Holding Limited และ Cancel Petroleum ก็เริ่มลงทุนในการก่อสร้างอาคารนี้ทันทีที่ไม่มีจุดประสงค์บนพื้นผิวหลังจากโหนดเวลานั้นและยังแอบเชื่อมต่อท่อส่งน้ำมันกับอาคารนี้หลังจากนั้นการใช้พลังงานหน่วยของ Cancel Oil กลับสู่ระดับปกติของอุตสาหกรรมดังนั้นจากปัจจัยเหล่านี้การวิเคราะห์ เอ ไอ จึงควรค่าแก่การตรวจสอบอาคารนี้ควรเป็นโรงไฟฟ้าน้ำมันขนาดเล็กที่เรียกว่าโรงไฟฟ้าในความเป็นจริงอาจมีกังหันก๊าซหลายชุดอยู่ภายในท้ายที่สุดช่องว่างไฟฟ้าของน้ำมันแคนเซลไม่ใหญ่ตราบใดที่สามารถทำให้แหล่งจ่ายไฟของบังเกอร์ใต้ดินสามารถพึ่งพาตนเองได้ ลี่ยาลินพอใจอย่างยิ่งกับการแสดงของ เอ ไอ และเขาพูดกับทุกคนว่าความสามารถในการค้นหาข้อมูลที่มีอยู่มากมายในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ก็เหมือนกับการไขคดีอาชญากรรมและตำรวจและ เอฟ บี ไอ ทั่วสหรัฐอเมริกาพร้อมให้บริการคุณได้ตลอดเวลาและความเร็วในการตอบสนองก็เกินกว่าปกติ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจถ้าสารวัตรหลี่ฝึกฝนอย่างหนักก็น่าจะมีช่องว่างอีกมากสำหรับการปรับปรุงลี่ยาลินกล่าวว่าการฝึกอบรมเป็นสิ่งหนึ่งการให้ข้อมูลมากขึ้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งและข้อมูลดาวเทียมของสกายไลน์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาช่วยได้มากมิฉะนั้นจะยากที่จะล็อกน้ำมันแคนเซลนี้ลี่ยาลินกล่าวว่าในความเป็นจริงก่อนที่ เอ ไอ จะล็อกแคนเซลโดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกเสมอว่าน่าจะเป็นน้ำมันราฟาเอลอีกลำหนึ่งเพราะโครงสร้างเงินทุนและข้อมูลผู้ถือหุ้นที่อยู่เบื้องหลังแหล่งน้ำมันทั้งเจ็ดนี้แสดงให้เห็นว่ามีบริษัทสี่แห่งที่ควบคุมโดยทุนในยุโรปและอเมริกาแม้ว่า Breaking Clearing Club จะมีรูปแบบระดับโลกแต่ท้ายที่สุดแล้วส่วนใหญ่มีชาวจีนและอัตราการเกิดอุบัติเหตุของราฟาเอลในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นต่ำที่สุดในเจ็ดฉันคิดว่าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาหลีกเลี่ยงการกำกับดูแลและการตรวจสอบสมาคมหักบัญชีจะลดการเกิดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดบวกกับพนักงานหลายคนควรเป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็สามารถระงับได้ง่าย อย่างไรก็ตามการอนุมานเหล่านี้ของฉันค่อนข้างเป็นอัตนัยและขาดหลักฐานที่เป็นกลางเพื่อสนับสนุนพวกเขา องค์กรที่ควบคุมโดยคนจีนไม่จำเป็นต้องเป็น Breaking Clearance Society เพราะการลงทุนของจีนในแอฟริกาเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอัตราการเกิดอุบัติเหตุที่ต่ำยังเป็นคุณลักษณะขององค์กรที่ควบคุมโดยชาวจีนในพ้นทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแอฟริกาซึ่งอัตราการเกิดอุบัติเหตุขององค์กรที่ควบคุมโดยจีนนั้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในท้องถิ่นมากเบาะแสที่สามารถชี้ขาดได้จริงๆคือปัญหาด้านพลังงานของคานเซลออยล์และคานเซลออยล์เป็นบริษัทน้ำมันเพียงแห่งเดียวในเจ็ดบริษัทที่ควบคุมโดยเมืองหลวงท้องถิ่นของไนจีเรียเย่เชนพยักหน้าและพูดว่าฉันขอให้ดาวเทียมแห่งเส้นขอบฟ้าเพิ่มความถี่ในการกลับมาเยี่ยมแคนเซลออยล์ให้มากที่สุดและพยายามที่จะกลับมาเยี่ยมทุกชั่วโมงหากแสงเอื้ออำนวยเพื่อดูว่าพวกเขาสามารถหาเบาะแสใหม่ได้หรือไม่ลี่ยาลินถามเย่เชนคุณเย่แน่ใจได้หรือไม่ว่ามีผู้นำระดับสูงของ Breaking King Society ในแคนเซลในตอนนี้เกือบจะแน่นอนแล้วเย่เฉินกล่าวว่ามันควรเป็นผู้อาวุโสสามคนของสมาคม Breaking King และสถานะและความแข็งแกร่งของพวกเขาเองนั้นแข็งแกร่งกว่าเอิร์ลทั้งสี่ดั้งเดิมมาก ใบหน้าของลี่ยาลินซีดในจินลิ่งเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของชางเชงโบด้วยตาของเขาเองและสำหรับคนธรรมดามันน่ากลัวมากหากความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสทั้งสามแข็งแกร่งกว่าชางเชงโบมากมันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆทันทีเขาปรับความคิดของเขาและพูดกับเย่เชนนายเย่ถ้าผู้อาวุโสทั้งสามคนนี้มีสถานะสูงเช่นนี้และอยู่ในแคนเซลในขณะนี้ฉันคิดว่าเมื่อตัดสินจากสามัญสำนึกเป็นไปไม่ได้ที่คฤหาสน์ของผู้ว่าการกองทัพขวาจะไม่มาหาบุคคลระดับสูงเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับเขาและบางทีผู้ว่าการมหานครของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพขวาอาจรีบวิ่งมา เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าโครงสร้างองค์กรของสมาคม Breaking King นั้นคล้ายกับราชการของราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงมากผู้อาวุโสทั้งสามคนคือคนรอบๆ ดับเบิลยู เฟยันแม้ว่าจะไม่ใช่ตระกูล ดับเบิลยู แต่สถานะจะต้องสูงมากผู้ว่าราชการเมืองหลวงของคฤหาสน์ผู้ว่าราชการกองทัพด้านขวาแม้ว่าจะเป็นตระกูล ดับเบิลยู แต่ก็เป็นเพียงข้าราชการศักดินาผู้อาวุโสสามคนมาที่ดินแดนของเขาเขาต้องแสดงความเคารพมากพอและเขาจะมาสร้างความบันเทิงให้กับเขาด้วยตนเองอย่างแน่นอนในขณะนี้อาจจะเหมือนกับผู้อาวุโสสามคนพวกเขาทั้งหมดอยู่ในแหล่งน้ำมันแคนเซล เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เชนไม่เพียงแต่ถอนหายใจติดตลกน่าเสียดายที่ความแข็งแกร่งของฉันไม่ดีมิฉะนั้นมันจะเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ต่อ Breaking King Society ที่จะฆ่าผู้อาวุโสสามคนและผู้ว่าราชการใหญ่ของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพขวาด้วยกันหลี่หยาหลินกล่าวว่านายเย่ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสทั้งสามแข็งแกร่งเกินไปคุณยังไม่เสี่ยงนี้แต่ถ้าคุณมีโอกาสล็อกผู้ว่าราชการจังหวัดคนนั้นมันจะเป็นไปได้มากว่าที่จะหาโอกาสฆ่าเขาเย่เชนพยักหน้าอย่างครุ่นคิดและพูดว่าถ้าผู้อาวุโสทั้งสามไม่สามารถรอฉันในแคนเซลไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะต้องออกจากที่นั่นเมื่อพวกเขาจากไปผู้ว่าราชการใหญ่ของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพขวาจะไม่อยู่ต่อไปหากฉันสามารถล็อกเขาได้ฉันก็สามารถติดตามเขาไปที่กองทหารรักษาการของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพขวาและหาโอกาสที่จะฆ่าเขาในขณะนี้ลากอสไนจีเรียคันเซลเปโตรเลียมลิมิเต็ดเครื่องก้มนับไม่ถ้วนยังคงทำงานไม่หยุดบนที่ราบและ ดับเบิลยู ชูตงผู้ว่าราชการคฤหาสน์นครหลวงของกองทัพขวายืนอยู่บนแท่นสูงอีกครั้งและคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขายังคงเป็นลูกน้องของเขา ดับเบิลยู ทู ตงยืนอยู่หน้าราวบันไดจ้องมองไปที่ที่ราบอันกว้างใหญ่และจู่ๆก็จาม เขาลูบจมูกด้วยความประหลาดใจและพูดด้วยความรำคาญ ในวันที่อากาศร้อนเช่นนี้ทำไมคุณถึงยังจามแม้ว่าความแข็งแกร่งของฉันจะไม่แข็งแกร่งเท่าเอลทั้งสี่ แต่ฉันจะไม่เป็นหวัดใช่ไหม ยูอันเฉิงรีบพูดว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดบางทีมาดามอาจจะคิดถึงคุณ โอ้ ดับเบิลยู ทู ตงหัวเราะและพูดอย่างสบายๆ มันไม่ใช่เรื่องดีที่เธอจะคิดถึงฉัน ขณะที่เขาพูดเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและพึมพำว่า หยวนเก่า ยูอันเฉิงรีบก้าวไปข้างหน้าและโค้งมือของเขา จุดจบจะเป็น ดับเบิลยู ทู ตงขมวดคิ้วและพูดว่า ทำไมจู่ๆฉันถึงรู้สึกแย่ราวกับว่าฉันกำลังตกเป็นเป้าหมาย ยูอันเฉิงรู้ว่า ดับเบิลยู ทู ไม่ต้องการอยู่ในแอฟริกาในวันเดียวกัน โดยเฉพาะแหล่งน้ำมันที่สกปรกและยุ่งเหยิง ดังนั้นเขาจึงยิ้มและปลอบโยน ผู้ว่าการเหตุผลที่เรามาแอฟริกาเพียงเพื่อรอการตกเป็นเป้าหมายไม่ใช่หรือ อย่าลืมว่าลอร์ดอังกฤษส่งผู้อาวุโสทั้งสามมาที่นี่เพื่อรอให้บุคคลนั้นสังเกตเห็นที่นี่ถ้าบุคคลนั้นไม่คอยจับตาดูเราอย่างลับๆเราก็ไม่มีเวลาออกจากที่นี่เหรอ คิ้วของ ดับเบิลยู ทู ตงเหยียดขึ้นอย่างกระทันหันและเขาพูดด้วยรอยยิ้ม คุณพูดถูก แอล เอ โอ ยู เอ็น เมื่อคิดแบบนี้หัวใจของฉันมั่นคงขึ้นมากให้ผู้ชายคนนั้นจับตาดูที่นี่รีบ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 และถูกฆ่าโดยผู้อาวุโสสามคนคุณและฉันสามารถรีบกลับไปที่ยุโรปแอฟริกานี้ฉันไม่อยากอยู่สักวัน อัญประกาศคู่ Director